สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเกลนะครับ หรือ SQL นะครับของ ไอ ซี V8 นะครับตัวนี้นะครับ ICOM IC V8 วิธีปรับสเกลมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มปรับสเกลพร้อมกันนะครับ วิธีปรับให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดตัวนี้นะครับโมนิตัวนี้ด้านล่างเนี่ยตัวนี้นะครับ กดแช่ไว้มันจะมีเสียงซ่านะครับอันนี้ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราจะปรับให้กดโมนิตัวนี้แช่ไว้นะครับ กดโมนิแช่ไว้แล้วก็กด ลูกศรขึ้นลงนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มให้กดลูกศรขึ้น ถ้าเราจะลดให้กดลูกศรลงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับอ่ะเราจะดูว่าตัวนี้เขาตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ กดแช่นะครับ กดแช่ กดลูกศรขึ้น อ่าเขาอยู่ที่ระดับเห็นไหมครับ ระดับห้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปรับขึ้นนะครับอ่ากดลูกศรขึ้นหนึ่ง ยังกดแช่อยู่นะครับ แล้วก็ปรับแล้วกดขึ้น อ่า มันจะเป็นหกเห็นไหมครับ อ่า เป็นเจ็ด อ่า เห็นไหมครับ เป็นแปด เป็นเก้านะครับ มันถึงเก้านะครับ ตัวนี้มันถึงระดับเก้านะครับ อ่า ทีนี้ลดลงก็กดลูกศรลงตัวนี้นะครับ กดลงตัวนี้นะครับ อ่ากดลง อ่า ตัวนี้ อ่ากดลง ตัวนี้มาตรฐานก็อยู่เลขสามนะครับ ตัวนี้นะครับ เลขสามนี่นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ปล่อยมือครับ ก็คือเรียบร้อยครับ วิธีปรับ SQL ของ IC V8 นะครับ อ่ะ ผมแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ การปรับสเกลนะครับ ถ้าเราปรับต่ำเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งรับไวนะครับ อ่า มันก็จะยิ่งรับไวขึ้นนะครับ ถ้าต่ำมากๆ มันก็จะเป็น อ่า มีเสียงซ่า เสียงแทรกนะครับ อ่า ถ้าปรับสูงนะครับ ปรับสูงมันจะ อ่า อ่า รับช้านะครับ มันจะรับช้านะครับ แล้วก็ ข้อดีของมันก็คือมันไม่มีเสียงซ่านะครับ อ่า อ่า มาตรฐานนะครับ มาตรฐานก็คือ อ่า อยู่เลขสามกำลังพอดีนะครับ ตัวนี้ของ IC V8 นะครับ อ่า ครับ อ่ะ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ